ถ่ายอยู่ตรงหน้าต่างนะครับ ตรงหน้าต่างก็เลย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ในห้อง โอเคนะครับบรรยากาศยามเย็นที่ไร่นะครับที่ไร่ อ่ะลุงก็ไปเขาไปทำอาหารเย็นต่อกันเนาะ จะมืดแล้ว แต่นี่บรรยากาศที่เนี่ยสองทุ่มแล้วนะสองทุ่มมันแดดยัง จ้าอยู่บนภูเขาเลยครับสองทุ่มแล้ว ไปจิงโจ้มาเล็มหญ้ากินกัน จนถึงพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอยู่ตรงนี้กัน อยู่กับลูกอ่อนของเขาเอาสิ ไปโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปเรื่อยๆนี่แม่จิงโจ้ลุกขึ้นแล้ว สงสัยได้ยินเสียงลุงพูด ก็จะลุกขึ้น ลูกอยู่ในท้อง โผล่หัวออกมา ก็น่ารักดีนะ นี่เห็นไหม โอ้โอ้ โอ้ยหนักน่าดูนะคงหนักน่าดูเลยเวลาเดินเวลาวิ่งไปไหนเนี่ย อุ้มลูกอย่างเงี้ย ยังรักลูกของเขาเนาะ ขาชี้ออกมาข้างนอกแล้ว อุ้มอยู่ตลอดเวลาจน โตเนี่ยก็ออกมาข้างนอกได้ ตอนนี้ยังอยู่ในท้องแม่ก่อน อืม โผล่มาออกมาแล้ว เสียตัวตัวตัวโตแล้วหนักโหหนักหนักน่าดูเลย อ่า นี่ นี่ออกมาข้างนอกไหม มาข้างนอกไหมออกมาออกมาออกมา ออกมาไหม อ่าไม่ออกมา เฮ้ยออกมาเร็วเออมาเร็วมาเร็ว กลับไปแล้ว ออกมาเร็วน่ารักจังเลยน่ารักจังน่ารักน่ารัก ออกมาแล้วออกมาแล้วนั่นเห็นไหม โอ้ น่ารักจังเลยอีกเข้าไปกันละ อืม มาเกาหัวเลยเลย นะ อืม กำลังโตพอแล้วนะ อ่า มาสูดอากาศข้างนอกเย็นๆเนาะ อืม ตัวโตพอแล้วหนักเข้าไปในท้องแม่ก็หนักน่าดูเลย เนาะ โอ้พอแล้วเข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้ว หนักน่าดูเลย เข้าไปแล้ว เข้าไม่ได้ ไป ดูความน่ารักของเจ้าจิงโจ้โจอี้น้อย ออกมากินหญ้าข้างนอกแล้วทีนี้ เสียท้องแม่มาทั้งวัน มาสูดอากาศเย็นๆไปแล้ว อืม โผล่ออกมาดูโลกข้างนอก ไปลุงขออนุญาตไปทำอาหารกินต่อเนาะครับผม ไป ไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับไปฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ลุงด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยเนาะ ไป เป็นกำลังใจให้กันนะกำลังใจให้ใจให้กันเจอกันคลิปหน้าครับผมไปสวัสดีครับ.